สวัสดีครับพบกับการแข่งขันแวนการ์ดประจำร้านการ์ตูนพี่พงษ์สาขา2ประจำวันที่13มิถุนายนปี63นะครับผม นะครับเป็นผมฝั่งซ้ายนี่คือแฟรงค์เจ้ามานะครับเจ้าเก่า
ยอดครับ
อีกคนเป็น พี่อุ้มเดเคเบิลนะครับผม
ครับผมครับผม
เราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วพี่มั้ง แล้วก็มาเล่นกันเลย ก็ต้องผมขอแตกการ์ดก่อนนะครับต้อง
ผมแตกไปแล้วแต่แตกไหม
ได้พี่อุ้มแตกแล้วครับผมเป็นพยานได้
ผมไม่เป็นพยานได้ไหมครับ
ดีลีเตอร์ ผมเล่นโนวานะครับพี่อุ้ม เล่นดีลีเตอร์นะฮะ แคนที่
เด็กเขาบุกแรงเหมือนกันนะครับ
ขอได้ตายก่อนนะ ไม่เริ่มก่อนหลังๆพี่อุ้มก็ได้ดีลีทไม่เหรอเพลง
อือฮึ ใช่ป่ะครับ
ตัดสินไปให้ฉุบเหรอจริงวะจ๊ะ มือสั่นนิดหน่อย ไม่อยากเจอเลย ทำไมต้องเอาแคนหน้าเกลียดโอ้โหอีแคนก็เคออส
1 นาทีผ่านไปนะครับ
ไม่ไรเราเล่นนานได้เราไม่เล่นกันนานอยู่แล้วดีลิเตอร์
เออ
ที่ยืนข้างแล้วก็นั่งอยู่ก็มีพวกเรา3คนนะครับแก๊งเดียวกัน
กี่ใบครับ
ยอดเลยครับ
นะ
กี่ใบ
5ครับ พี่ใบครับ
ได้ข่าวว่ารอบรองนี่เป็นแขนเทาหมดเลยนะฮะแขนเทามาแรงครับตอนนี้
แล้วอีก2 อาทิตย์
สี่ครับ
ครับ GEB 0203นะพี่พงษ์ยังมีอยู่นะครับซื้อก็ได้ช่วยก็ได้
ครับผม ZR ก็มีนะครับ
ครับผมหลังกล้อง สามเหลี่ยมข้างล่างนะครับนี้จับจองแน่นอน เก็บ3
แล้วก็อีก2 อาทิตย์มันจะมาแล้วนะ
ได้ GCP 14นะฮะ
บล็อก 14 มี ZR มาอีก2ตัวนะครับผม
แล้วก็กราฟที่มี2ด้าน
spoil ไว้ก่อนเลย ใช่
ชื่อเขาคือคีเซ่
ใช่ครับผม
กี่ใบครับ
สี่ครับ
5ครับ
เอาเกินตลอดเลยจะเอาหกไหมขอหกได้ไหม
เอา49ใบ ไม่ได้อีก
เป็นหมัดระหว่างโนวาเจอกับดีริเตอร์นะฮะ เป็นทางฝั่งของใครเริ่มก่อน
เนี่ย โนวาได้เริ่มก่อนโอ้ยทุกคนดีใจมากเลยได้เริ่มก่อน
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ครับตีได้ไหมไม่ได้นะ ได้เริ่มก่อนนะผมจะเจอกับดิจิตอลนี่เป็นอะไรที่โชคดีได้โดนดิจิตอลเหมือนกัน
เป็นไอรอนเจอกับแมกนีเซียมไม่ใช่แมกนีเซียมแคลเซียม <laughs> กระดูกเน้นๆนะฮะดีลิเตอร์
โอ้ยเขาบวก
โอ้ เปิดมาให้ฮะ
ไปครับ คิวพลังแวนครับ
ชื่อแต่เข้า
เข้ามา
ปึ้ง
แตนครับพลังแวนครับ
โอ้โห พอ
ผ่านตีครับ
ไม่การครับอยา
ตีไม่เข้านะเมื่อกี้ตีไม่เข้า
เขาจะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
รอดแล้ว
ที่ก่อนเมื่อไหร่
ฝั่งโนว่า และเป็นจรวดแดงนะฮะ
จะลวดแดงที่คนเขาไม่ใส่กันแล้ว แวน
ไม่กัดครับ
นะฮะเลือกตีวิธีวัน
ผ่าน
อาจารย์
ยังไงอ่ะ
เอานะฮะมาแล้ว มันจะมาเรื่อยๆนะดีลิเตอร์
แวนครับ
ใช่มาน้อยแต่มานะมาทีแรงด้วย มากันน่าจะรวด
ตีแวนครับ
ปล่อยครับผม
ใช่ครับ
เช็คนะครับ
นั่นไม่ใช่ครับ
การลงบอล
แลนด์โด ไร เอ็กซ์ซีเมทัลเลอร์วิกเตอร์
โอ้ฐานสอง
ตีแบงการ์ดครับผม
นี่ปกติเล่นฐานนี้เป็นหลักเหรอครับ
ไม่กัดครับ เข้า
หนึ่ง ดอทิกเกอร์พลังแวนครับเติมมือหน่อย
แวนนะพลังแวนนะ
ครับผมเอาละ
มาแล้วครับ
ผ่านนะครับ
ผ่าน
จั่ว
ช่วงวัดหรือเปล่า
ดีลิทเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวดูนะฮะ
เขาว่าขึ้นเกียร์3
โอ้
เจ
ต้องหา
เป็นเกรเอ็นนะฮะตัวนี้
ไม่มีเด้ง
ดูทรง
วัดหนึ่งครับกิน
มือสั่นมือสั่น <laughs> ทำไมพี่ว่ามือสั่น
ดูทรงคงไม่มีกระป๋องแหละดูแล้วนะ
อยู่แบบนี้ครับ
หรือเปล่าวะ
เช็คท็อปครับ เป็นดีๆครับ
เฮ้1-1ด้วย
เปิดใครงงนะครับเมื่อกี้นี้คือค่า2จากเทคแวนใช่ไหมแล้วก็สกิลเริ่มต้นเปิดเป็นดีลิเตอร์ได้ไงแดมแล้วก็ตัวมันยาโซนะ
แล้วดีลีทแวนการ์ด
ลงครับแฟนมาข้ามถูกดีๆจู่ตัวหนึ่งครับ
โอเค เสียงหนักแน่นนะเสียงหนักแน่นดีมาก
มั่นใจแล้วมั่นใจแล้วใจสกายตายแล้ว
ลงครับถูกดีๆตัวหนึ่งครับ
โอ้โห มาอีกใบหนึ่ง
หากระป๋องทัวร์ตรงเนี้ยไม่นี่
นี่ไง นี่ไง หาอะไรนะ
หากระป๋อง
โอ้
ตายเหอะเนี้ย
มันเป็นเด็กที่เร็วนะดีลิเตอร์
ใช่
ตีครับ11
15
15ครับ
โอ้โห5นะฮะ
กัน 15,000
ขอ 15,000ครับ
ฮะ ไม่มีอะไร
เฮ้ย15ขอ20,000ครับ
โอ้ย
แหมจะเกียนจะเกียน
อันนี้13
อันนี้13ครับขอ 15,000
เฮ้ย
ไม่ได้นะครับคุณแฟรงค์
เฮ้ย
มีกล้องนะมีกล้องนะนักสืบโซเชียลนะ
ถามไหมถาม skill van เป็นวิกเตอร์นะเอาตัวนะ
อ๋อดีลีทไม่ลบชื่อนะครับ ทำไมอยู่ดีหันหน้ามาทางกล้อง
มองหน้าเลย
ตีแวนครับ
ปล่อยครับผม
เช็คนะครับ
กึ่ง กึ่ง
เงียบกริบ
โอ้
ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ตีแวนครับ
มองไปฮะ
ไม่มีอ๋อมีอีกใบหนึ่งเนาะ15,000ก่อน
15,000
ปล่อย
โอ้โหปล่อยเลยฮะ
โอ้ยแรงเลย5แดม
ตีเสร็จครับเข้าบาสหนึ่งครับกินเลือด
คิวกระป๋องไอเชือดห้าฮะรวมตัวเอง
แวนสแตนครับ
กระโดดออกมาครับแวนที่เป็นเกย์จะสแตนนะฮะ
วันนี้ครับ ถูกกินไปค่าคอครับ
ยัดโซ
ไม่อยากจะไปนี้ถูกดีเปิดท็อปครับ
หมื่นบวก 5,000
เปิดเขาครับเป็นดีลิเตอร์บวก 5
โอ้ยขนาดไม่พอแล้ว
โอ้ไม่มีครับวะ
11
11ครับ
14
14เอ้ย9,000
อ้าวก็บวกมา
อ่ะบวก5,000ด้วย
<laughs>
5,000กูบอก
ช่วยเตือนด้วย
ทำไม
ดีแล้วฮะช่วยกันเตือนฮะ
94ครับ ไอ้ครับ16ครับเอ้ย11ครับ
เมื่อไหร่ครับ
มีแค่ 6
โอ้โหมีแค่เหรอ พีจีครับผม
โอ้ เยอะฮะ
มา
เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเยอะแล้วฮะ
ตีเนาะ ใช่ครับ
เฮ้ย
second check ครับ
ปึ๊บ
เขาหนึ่งตัวครับ โอ้ยผ่านเนาะ
ผ่านแล้วครับ
โอเคครับกลับมาทำฝั่งของโนวาฮะ
เหนื่อย เมื่อไหร่นะ
8ครับ
8เหนื่อยเหนื่อยสุดๆถ้ายืนฐานนี้แล้วนะ
โนวาจะทำยังไง
นั่นน่ะสิฉันก็ยังไม่รู้ฉันจะทำไง
รอชมตอนต่อไปนะครับ
ตอนต่อไปเลยละตอนนี้แหละ เฮ้ยมันมีที่ยังอยู่ ไม่มีอะไรเล่นเลยเนี่ย คุยกับตัวเอง
ตอนนี้
คุยกับตัวเอง
1 นาที <laughs> หมดเป็น1 นาทีแล้วนะฮะยังคิดอยู่
มือ8เนาะ
8ครับ
ก็ยังย้ำมืออยู่ฮะว่า8ใบใช่ไหม
มือ 8ไป
โอ้
โอ้ย
เป็นการไต้เปลืองนะฮะ ตั้งมาเป็นมันชื่ออะไรเนี่ยอ๋อ
วินนิ่งแชมป์
Winning Champ Victor นะฮะ โอ้
ไม่เข้าเลยเนี่ย อ่ะไม่เข้า ข้ามสกิลเอาหนึ่ง ลุก
โกชาจินะฮะ
บวก5,000 สกิลเอาหนึ่ง
อ๋อ โอ้ skill เริ่มต้นยัตโต
ยาโซ 2,000ตัวหนึ่ง แวนตีครับผม
ไม่กล้าครับเข้าเลย
ไร1 2 3ฮิวทิกเกอร์ครับเฮ้ย
โอ้โห
ฮิวหนึ่งดาเมจส่งพลังให้ไปนี้ครับ
มันเป็นทิกเกอร์เช็คครับ
ปุ๊บ
7 7บวก5 12 17ครับโอ้โหโคตรเบาเลย
โอ้ 17
บุกแรงบุกแรง
ปั้นมานานครับ17นะฮะ อ๋อมันเป็น trigger นะมันเป็น trigger
มันเบาหวิวเลย โอ้ย ดีลิเตอร์มันไม่เล่นนานพี่อุ้ม
ลิเตอร์ไม่นานครับพี่อุ้มนานครับ
พี่อุ้มนาน
นี่ครับ
ผ่าน
อ๋อ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะยืนฐานสอง
ผ่านนะครับ ผ่านทันจั่ว
กลับมาทางฝั่งของดีลีนะครับผมตอนนี้
มือ
มือ 5
สาม สี่ ไปครับ
เลือกที่จะไตนะครับดีลิเตอร์
รู้ได้อะไรอ่ะ
โอ้
สกิลขาดครับฝ่ายข้ามบายหลุม2ครับ เช็คท็อปครับ เปิดท็อปครับ
โอ้ไปหลุมสองนะครับ
โอ้โห
เป็นดีลีทครับ
ออกนอกเฟรมออกนอกเฟรม
บวก2,000
เอาไปไหนได้มั้งอ่ะ เนี่ยเห็นปะ
ไม่เห็นเหมือนกัน สนามเรากว้างอะ
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว
จะไปเบียดเบียนเขาขยับลงมาหน่อย
เนี่ย หยิบตรงนี้แหละ
นี่ไม่ใช่กองนะตรงนี้คือหมายความ
ใบความ
มันคือแบรนด์ดีลีทของไอ้นี่
อ่ะ
สวัสดหนึ่งครับ
มองกันง่ายๆนะฮะ
ไม่จริงๆกันดีนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรไงแต่พี่อุ้มอะใส่ที่เข้าไปด้วย
ง่ายครับกินครับ
อุ้ย
ถูกกินไม่ค่าคอครับ
อ๋อ
ดีลีทครับ
โอ้ดีลีนะ
แถวหน้าบวก 2,000อ๋อตามการแบบนี้ครับ
ก็บวก 2,000
โอ้
วันนี้ถูกกินถูกดีลีท
กดท็อปนะฮะเป็น
เช็คท็อป
เกสอง
ดีลีทบวก 5,000
เป็นดีลีทครับ
โอ้โห
โอ้ ดีดังเปี้ยดีดังเปี้ย
ใบนี้ครับสกิลเข้าวัดหนึ่งครับใบนี้เทคถ้าตีฮิตเทิร์นต่อไปห้ามตายครับ
บวก 2,000 แล้วบวกพลังป่ะ
อ๋อ
บวก2,000ครับ
โอเคเขาบัตติดดีลีทด้วยใช่ไหมโอเค
บวกอีก2 บวก4
มันได้ก็ดีลีทอยู่
ตีแวนครับ9 12 13
เจนการ์ด
โอ้7การนะครับผม
ดูกันที่ทันมีรายการมากกว่านับคิวตกหล่น25
โอ้
ครับ
สกิลแป๊บเดียว
skill ของฮิวใหม่นะฮะ
เอาไงแดมหนึ่ง
มองไม่เห็นอีกแล้วฮะ
อันนี้เหรอ
ใช่ฮะ
อันนั้นไปง่าย
อันนี้ไปเข้าไปไหนหยิบมาใช้
ตีแวนครับ
นะครับ
อันนี้11 16ครับขอ20,000ประกาศครับ
โอ้ย
แถวนี้บวก2,000นะจากนี้
ในช่างกาครับ
เฮ้ย ที่ใบนี้ใบไหนคอมาเอ่ย
ก็ใบนี้ขอได้ใบนี้ไง
ใบนี้บวก5,000
ก็เป็น 19
อ๋อ
อันนี้11 11 21ครับ
21 20
แบบนะขยับนิดหนึ่ง
ดู 2 25
ปึ๊บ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 แอบนี่
5นะ
ตรงนี้ดำๆนี่คือใบความอันนี้คือใบหงายเยอะเยอะช่องเยอะ
มาตัดสินตรงนี้แหละ
ตีแวนครับ
ปล่อยครับ
โอ้ย
ปล่อยนะครับ เช็คครับ
เช็คใบที่หนึ่งฮะ
ฮิวครับ
โอ้ยไม่หิวได้
ฮิวไม่ได้
ผมกำลังจะถามว่าเด็กเขามี heal trigger หรือเปล่ามาแล้ว
พลังข้างนี้ครับ แตนครับแตนพลังข้างนี้ครับ
โอ้ ย
stand นะฮะ
แตนครับพลังข้างนี้คนละข้างครับ
โอ้โห stand ไม่อีก
โอ้ยเน่าเลยฉัน
ใบนี้ครับตีเสร็จยัดครับ
เอาอ่าน skill อ่าน skill
อยู่เรียกตัวเองคนเนี้ย
ไม่มั่นใจฮะไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้
ยัดโซ่ครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ
ส่วนใหญ่ไว้กิน
ตัว2ใบครับ
โอ้
แล้วก็แบนดิตลุม กี่ใบใบนี้
อะไรของเขา
คู่แข่งใบ1ใบครับ
มานี้นะมานี้นะ
โอ้ หมายความนะฮะ โอเค
มาได้แค่นี้เลยนี่ฉันอุตส่าห์เข้าชิงทันทีโอ้โห Come on
มือไม่เท่าไหร่
3ครับ
ข้ามเบาไปก่อน
เฮ้ยข้างเบาไปเลย
อันนี้อะไร
11 11อ่ะข้างนี้มี2 trig ครับ21 21 23ข้างนี้11 11กับ trig 1 16
อันนี้ที่เดียวเหมือนกันไหมเหรอ
มี2 trig ผมได้ stand stand heal ครับ
โอ้ว่ะอ่ะปล่อยโอเค
เออ โอเคครับผู้ชนะเป็นใครนะครับ
เอ้ ย โอมเด็ก
สุดยอด
ในที่สุด
ไอรอนเลย
ครับ
จากอาทิตย์ที่แล้วนะฮะเอาอะไรมาแข่งนะ
รองแชมป์ เอา
อาทิตย์ที่แล้วเอาเคออสไปปาภูเขามานะฮะรอบนี้เอาดีลีมาแชมป์เลยโอ้โหสุดยอดเลยคุณอุ้ม
โอเคเอามา
พบกับการแข่งขันในสัปดาห์
ก็ ถ้าชอบอย่าลืมเฮ้ยจะมีหน้าแล้วเหรอถ้าชอบก็ลืมกดนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าชอบอยากซื้อสินค้าลิเตอร์อะไรโนว่าไดเมนอะไรพวกนี้ก็
ครับผม
ใต้ลิงก์นี้ครับใต้สามเหลี่ยมเนี่ยมี g-eb0203 มีอยู่นะครับผม และอีก2ที่มี GCP 14ด้วยครับก็ใครอยากเล่นนี่รอเลย
มาแล้ว ของจริงฮะบอกได้เลย
เจ็ ตแซกนี่ทุกคนอยากเล่นแน่นอนก็วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ได้หน้าอยู่คนเดียวเลย